สวัสดีค่ะ วันนี้สาวสุรินทร์มาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทำกับข้าวมืดๆเลยนะคะ วันนี้เรามาทำน้ำพริก เมี่ยงไก่นะคะ ตำตะไคร้ใส่ไก่นี่เองนะ แซ่บๆไปเลยเป็นน้ำพริกนะคะ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ทานนะคะนี่ค่ะมาถึงเราก็หั่นตะไคร้สับๆๆละเอียดละเอียดไปเรื่อยนะคะแล้วก็มาทอดไก่ ปกติจะย่างนะคะ ย่างมันจะหอมนะคะ แต่วันนี้เรา เอาทอดดีกว่าเร็ว <laughs> แล้วก็ตั้งกระทะนะคะ คั่ว พริกหอม หอมไม่กระเทียม หอมเราหมด เราเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาตะไคร้มาตำโรยเกลือนิดนึงนะคะตำพอแหลกๆเลยตามความชอบนะคะ แล้วก็ เอาหอมกระเทียมที่เราคั่วนะคะ มาใส่ตำด้วยกันเลย แล้วเราก็มาสับไก่นะคะ สับไก่ ให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ แล้วเราก็จะได้เอาไก่เนี่ยไปตำ รวมกันนะคะ กับพวกตะไคร้ที่เราตำเมื่อกี้นะคะ แล้วเราตำเสร็จแล้วพอดีแล้วเราก็ใส่ปลาร้าลงไปเลย อย่าใส่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ ตามความชอบนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวไปด้วยนะคะ ใส่เยอะอร่อยเยอะนะคะ ใส่ไปเลยนะคะตำโขลกให้เข้ากันนะคะ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่จานได้เลย แซ่บมากนะคะ เมนูของเราวันนี้กินกับ ผักสดๆ อร่อยมากค่ะ